เล่าสุดหลอนของหนุ่มไรเดอร์กับออเดอร์ปริศนา จากการส่งของธรรมดาธรรมดากลายเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างน่าขนลุก ในคืนฝนพรำแมนไรเดอร์หนุ่มส่งอาหารกำลังจะปิดงานและกลับบ้าน แต่ก่อนเขาจะปิดแอปพลิเคชัน ออเดอร์สุดท้ายก็เด้งขึ้นมา ส่งปลากับไก่ทอดที่บ้านเลขที่ 77 ถนนสายเก่า แมนรู้สึกลังเล เพราะถนนสายนั้นเป็นที่เล่าลือว่าเคยเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และแทบไม่มีใครใช้เส้นทางนั้นยามค่ำคืน แต่เงินค่าออเดอร์ก็สูงผิดปกติทำให้เขาตัดสินใจรับ เขาแวะร้านอาหารซื้อปลาและไก่ทอด และขับรถมุ่งหน้าไปยังถนนสายเก่า สายฝนที่ตกทำให้ถนนลื่น และมืดสนิท ไฟหน้ารถส่องให้เห็นเพียงถนนแคบ และต้นไม้หนาแน่นทั้งสองข้าง เมื่อถึงบ้านเลขที่ 77 แมนพบว่ามันเป็นบ้านไม้เก่าที่ทรุดโทรมหลังคาเริ่มผุพัง ผนังมีรอยตะไคร่จับแน่นเขากดกริ่ง แต่ไม่มีเสียงตอบรับ อาจจะหลับแล้วมั้ง แมนคิด ทันใดนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ ด้วยเสียงเอียดอาด ข้างในบ้านมืดสนิทแมนตัดสินใจเดินเข้าไปวางอาหารในบ้าน พร้อมพูดว่า ผมวางอาหารไว้ตรงนี้นะครับ จู่ๆเสียงลมพัดแรงจนประตูปิดดังปั้ง บ้านทั้งหลังเงียบสนิท และเย็นเยือก เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ และหันหลังกลับไปทางประตูว่าเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ขอบคุณนะ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นเบาๆ แมนเดินกลับไปดู แต่ไม่เห็นใคร เขามองไปยังถุงปลาทอดที่วางอยู่ตรงโต๊ะ จู่ๆก็เห็นมือซีดเซียวที่ยื่นออกมาจากความมืด ค่อยๆหยิบถุงปลาทอดไป วิญญาณสาวก้าวออกมาช้าๆ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลไหม้ ผมยาวกระเซิง และดวงตาสีดำสนิท ฉันรออาหารจานนี้มานานแล้ว เธอพูดก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นช่างเยือกเย็นจนขนลุก เขาถอยหลังช้าๆ แล้วพุ่งไปที่ประตูพยายามเปิดออก เขาหันไปมองอีกครั้ง หญิงสาวนั้นหายไป แต่มีเสียงตามหลังมาว่า ขอบใจนะที่ช่วยมาส่งให้ ทันใดนั้นประตูเปิดออกเอง แมนรีบวิ่งออกมาพร้อมสตาร์ทรถและขับออกไปในทันที เมื่อกลับถึงบ้าน เขานั่งหอบอยู่ที่โซฟาและเปิดแอปพลิเคชันดูออเดอร์ พบว่าออเดอร์นั้นหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เขาพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น และได้รู้ว่าหญิงสาวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่ 77 เสียชีวิตในเหตุไฟไหม้ใหญ่เมื่อหลายปีก่อน โดยที่เธอไม่ได้กินปลาทอดมื้อสุดท้ายที่เธอโปรดปราน แล้วทำไมต้องเป็นเรา แมนพึมพำก่อนจะปิดแอปส่งอาหาร และสาบานว่าจะไม่รับออเดอร์จากถนนสายเก่าอีกเด็ดขาด และนี่คือเรื่องเล่าหนุ่มไรเดอร์เจอผีกับออเดอร์ปริศนา ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสยองขวัญที่เราจะนำเสนออีกในคราวหน้านะคะ